สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมในเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มี Isuzu Dmax นะครับสุดสวยมานำเสนอท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ คันนี้นะครับเป็น Isuzu Dmax นะครับ 1.9Z นะครับปี 2016 นะครับผมราคาเสนอขาย 499,000 บาทนะครับ เป็นสีบรอนซ์นะครับ ออกบอลบอลฟ้าฟ้าบอลบอลเงินเงินนั่นแหละนะครับ ราคา 499 นะครับ ถูกมากเลยนะครับ คันนี้เป็น Isuzu Dmax 1.9Z นะครับ เกียร์แมนนวลปี 2016 เลขไมล์ 101,000 กิโลนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับรถกระบะ Isuzu Dmax นะครับที่เป็นตัวแคปเปิดได้นะครับปี 2016 นะครับคันนี้สวยมากนะครับ ตอบโจทย์นะครับเป็นตัว 1.9Z เกียร์แมนนวลนะครับ ต้องบอกว่ารถสวยๆเลยนะครับเลขไมล์ 101,000 นะครับฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนนะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้นะครับ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับน่าจะถูกใจใครหลายๆท่านนะครับก็ต้องบอกว่า สภาพสมบูรณ์ 100% จริงๆรถคันนี้เข้ามาได้ ไม่กี่วันนะครับแต่ว่าตัวรถมันไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะครับเพราะว่ารถสวยอยู่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ที่มันมีกันชนด้านหน้านั่นแหละเขาก็ไปถอดกันชนออกนะครับ แล้วก็มีเก็บงานตรงชิ้นกันชนด้านหน้าซ้ายขวาแค่นั้นเองตัวรถไม่มีบุบสลายไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับคันนี้ราคา 499 นะครับ รถปี 16 นะครับสามารถใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับตัวนี้นะ คันนี้เป็นตัว Z นะครับไฟหน้าเขาจะมาพร้อมกับโปรเจคเตอร์แล้วก็ Daytime Running Light นะครับแล้วก็มีครอบไฟตัดหมอกต้องบอกว่าอุปกรณ์ทุกชิ้นนี่เบิกใหม่นะครับดูนะครับสวย สวยเนียนกริบนะครับไฟตัดหมอกนะครับชุดกระจังด้านหน้านี่เงาแวบเลยไม่มีรอยขนแมวเลยท่านผู้ชมดูนะครับว่ารถ สภาพสวยสดขนาดไหน นะครับคันนี้ก็เป็นปี 2016 นะครับ Highlander นะครับเบาเปิดประตูก็มีการลอยเปิดฝาถังก็มีการลอยมาให้ นะครับเป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับแล้วก็มีโป่งล้อเป็นแม็ก6ก้านนะครับแม็กเดิมๆติดรถมาเลยนะครับคันนี้ก็ได้เป็นยางของ Bridgestone นะครับเป็นยางของปี 2021 ด้วยนะครับตัวนี้ นะครับได้ยางใหม่คุ้มๆเลยนะครับวิ่งได้ไกลๆสบายๆนะครับ ชุดช่วงล่างคอยสปริงเดิมๆนะครับตัวรถไม่มีตัดแต่งตัวถังแต่อย่างใดนะครับ โลโก้ Highlander อยู่ครบนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่ากระจก น่าจะ ปรับไฟฟ้าแต่ว่าพับมือนะครับแล้วก็กาบบันไดด้านข้างก็เป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีเดียวกับตัวรถตรงนี้นะครับสวยๆเลยนะครับไม่มีบุบสลายไม่มีแตกหักนะครับกระจกก็เป็น Isuzu แท้ทุกบานคันนี้ติดฟิล์มเป็นเหมือนฟิล์มประหลอดมานะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันเงาสะท้อนมันไม่เหมือนฟิล์มสีดำปกติ นะครับ ก็สวยนะครับมันจะเป็นโทนเดียวกับสีตัวรถเลยนะครับ สวยมากนะครับคันนี้ราคา 499 นะครับ 499,000 บาทนะครับ ถ้าใครไม่อยากผ่อนก็ซื้อสดได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็มีบริการส่งรถให้ทั่วประเทศนะครับ เหมือนโปรครั้งก่อนนู้นนะครับ นี่ด้านหลังก็จะมีคาดหลังเป็นโครเมียมมาให้นะครับ แน่นอนนะครับ ก็จะมีกล้องมาให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็น 1.9Z นะครับ DDI Blue Power นะครับ เดี๋ยวทะเบียนตรงนี้เปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ไฟท้ายก็จะมีครอบไฟท้ายเป็นโครเมียม นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ ต้องบอกว่ารถตัวนี้เนียนมาก นะครับ สวยทุกตรงนะครับ มีกล้องมองหลังมาให้นะครับ มือเปิดโครเมียมนะครับ แล้วก็มีกล้องฝังมาจากโรงงานเลยนะครับ แม็กไลเนอร์ก็เป็นแม็กไลเนอร์เดิมนะครับของ Isuzu เองนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ใหม่ๆ แทบไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ รถเลขไมล์ 101,000 นะครับ นี่ไฟเบรกตรงที่ 3 อยู่ครบ เดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูเหมือนเดิมนะครับ ว่ารถเรา ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ ดูนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบรอยพับรอยตะเข็บหัวน็อต นะครับ มี mark อยู่ให้เรียบร้อย นะครับเนี่ย mark เม็ดอาร์คอยู่ครบหมด นะครับ รถทุกคันนะครับ บริษัทเพชรยนต์คัดเกรดมาแล้วนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ใครซื้อรถกับเรานะสบายใจได้นะครับ เรื่อง ตัวรถจะมีตัดแต่งตัวถังไหมตัดต่อไหมพลิกคว่ำไหมผมบอกเลยว่าไม่มีนะครับ ลูกค้าที่ซื้อรถกับผมไปนะครับ ไม่มีคันไหนที่มีปัญหาเรื่องพวกนี้เลย ผมกล้าการันตีนะครับ เพราะว่ารถเราสวยทุกคันนะครับ นี่นะครับ ได้เป็นยางปี 21 นะครับ รถปี 16 ใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวแคปเปิดได้นะครับ คันนี้ใครอยากหารถไปต่อยอดธุรกิจนะ ผมแนะนำเลยนะครับ ราคา 499,000 บาทเองนะครับ ตัวนี้ นะครับ มีกันสาดให้เรียบร้อยนะครับ เป็นกันสาดแบบที่มี ลวดลายตกแต่งแบบสวยงามนะครับ เป็นลายแบบ ไอ้นี่นิดนึงนะครับ แล้วก็มือเปิดเขาก็เป็น มีเบ้ารองกันรอยโครเมียมมาให้ เพราะบางทีเราเปิดอย่างเงี้ยเล็บเรามันจะไปขูดตัวถังนะครับ กระจกก็อีซูซุแท้ทุกบาน นะครับ คันนี้ก็จะเป็นกุญแจแบบกุญแจไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ภายในก็เป็นสีดำนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ สวยมากนะครับตัวนี้นะครับแผงประตูก็มีเม็ดอาร์คอยู่นะครับ รถเดิมๆนะครับคันนี้ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถออกรถกับบริษัทเพชรยนต์ได้นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยเรามีไฟแนนซ์นะครับเซ็นให้ทั่วประเทศนะครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เซ็นได้นะครับ ผมก็เพิ่งเซ็นรถเก๋งมาผ่านมาคันหนึ่งนะครับ ลูกค้าอยู่นราธิวาสนะครับ สวยมากจริงๆนะครับคันนี้ก็ตรงนี้เป็นที่ปรับ กระจกมองข้างนะครับ เป็นไฟฟ้านะครับ แต่พับมือนะ แต่ว่าปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยก็จะเป็น หนัง3ก้านนะครับ ตัวนี้จะไม่ใช่มัลติฟังก์ชันนะ เป็นปี 16 นะครับ จะเป็นหนัง3ก้าน นะครับ ชุดวิทยุตัวนี้ก็เป็นของเดิมติดรถผมว่าผมสตาร์ทเครื่องดีกว่าท่านผู้ชมจะได้เห็นพร้อมกัน นะครับ นี่นะไม่รู้ว่าเปิดลำโพงไว้ไหมนะครับ หน้าจอเรือนไมล์ นะครับ ใช้ได้ทุกอย่างนะครับรถสภาพเดิมๆนะครับเนี่ยเลขไมล์เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ก่อน 101,155 กิโลนะครับ รถสวยๆเนียนๆนะครับ ไม่มีร่องรอย บุบสลายพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักไม่มีแตกหักแน่นอนนะครับ หน้าจอตัวนี้จริงๆมันเป็นตัวที่ รองรับได้หลายอย่างเลยนะ เนี่ยเชื่อมต่อ อะไรเสียบมือถือได้นะ เพราะว่ามันเป็นสาย AUX มันอยู่ตรงนี้นะครับ มันอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยต่อ AUX USB ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือจอตัวนี้เสียงดีแล้วก็เสถียรนะครับ เสถียรมาก เนี่ยผมเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเสียงมันเข้าเดี๋ยวมันจะมีปัญหากับ YouTube นะครับ แอร์ก็เป็น manual นะครับ เปิดให้ดูได้เลยเนี่ยเย็นๆนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ด้านล่างก็มี power outlet ให้1ช่องนะครับ หรือที่จุดบุหรี่นั่นเองนะครับ หัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับ เวลาเข้าเกียร์ R ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าตัวรถเนี่ยสภาพนี่เนียนสมบูรณ์จริงๆนะครับ คันนี้ราคา 499,000 นะครับโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ หลังคาอะไรนี่ยังมีไอ้นี่อยู่เลยนะครับ ดวงไฟใช้ได้ทุกจุดนะครับ ตรงนี้ก็เป็น soft นะครับ นี่ที่ใส่แว่นนะครับอันนั้นอาจจะมีรอยบ้างเดี๋ยวเราต้องไปเก็บก่อนเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็มี power outlet ให้อีกเช่นกันนะครับ บางทีชาร์จแบตแล้วก็วางไว้ในใส่แล้วก็ปิดนะครับ ก็สะดวกสบายนะครับ คู่มือ book service อยู่ครบนะครับคันนี้นะ เดี๋ยวเป็นรถเดี๋ยวขอดูสำเนาก่อนนะ รถมาจากอะไรเนี่ย เป็นรถป้ายแดงมือเดียวนะครับ ของคุณนายสมคิดอะไรสักอย่างนะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ รถเรารถสวยคัดเกรดทุกคันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูฝาโปร่งข้างหน้านะครับ เพราะว่าไหนๆก็ถ่ายมาขนาดนี้ละนะ ตัวเบาะภายในของเขาเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวแคปก็เปิดได้นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ เบาะด้านหลังก็มีการเซตขึ้นมาใหม่นะครับ มันจะมีที่พิงด้วย แล้วก็ตรงนี้นะครับปกติมันจะมีที่วางอันนี้อย่างเดียวนะครับ แต่ตัวนี้เจ้าของเดิมเขาก็เอาใจใส่นะเขาก็ทำมาเพิ่มนะครับ ตัวนี้เปิดได้นะครับ จะเหมือนในรุ่นพวกรถรุ่นก่อนๆที่เปิดอันเนี้ยระบายความร้อนได้ แต่จะปิดก็ได้นะครับ แล้วก็ดึงมาปิดอย่างนี้มันก็ล็อกเลยนะครับ แล้วก็พวกหัวน็อตอะไรต่างๆนะครับ เดิมๆนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักไม่ได้โดนกระแทกจากด้านข้างแน่นอนนะครับ มันมีจุดสังเกตง่ายๆนะครับ สมมติว่ารถเคยโดนเคยผ่านการอุบัติเหตุอะไรมาไหมนะครับ ผมกล้าการันตีว่ารถเราไม่มีนะครับ นี่สตาร์ทเครื่องไว้ด้วย เดี๋ยวผมให้ดูฝาโปร่งกันนะครับ ผมขออนุญาตเปิดอันนี้นะครับเป็นห้องเครื่องของเจ้า 1.9Z นะครับ DDI Blue Power ปี 2016 คันนี้นะครับ ก็เห็นพร้อมกันเลยนะครับ ผมก็เพิ่งเปิดดูเหมือนกันนะ ต้องบอกว่าคันนี้สวยเนียนตาและรถเดิมมากนะครับฝาโปร่งด้านบนก็เดิมๆนะครับ มีเม็ดอาร์คมีอะไรสติกเกอร์อยู่ครบหมดนะครับ แผ่นกันความร้อนก็เดิมๆนะครับ เครื่องเนียนกริบนะครับ ไม่มีแบบพื้นทัดอะไรนะ เครื่องเดิมๆนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับ แก้มเดิมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือรถคันนี้ไม่ได้ดัดแปลงสภาพอะไรเลยนะครับ สีอะไรเต็กอยู่ครบนะค ครับเทอร์โบก็เทอร์โบเดิมไม่มีเยิ้มนะครับ มีสตาร์ทเครื่องไว้ด้วยท่านผู้ชมจะได้เห็นนะครับ ว่าเครื่องเรามัน เนียนจริงๆนะครับรถเราแบบไม่ย้อมแมวแน่นอนนะครับ มี mark อยู่ครบนะครับ ตัวรถการันตีเลยไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ มีบริการส่งรถให้ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน1 ปีนะครับ ทั่วประเทศ นะครับแผ่นเพจอยู่ครบสติ๊กเกอร์มันยังติดอยู่เลยนะ ตัวนี้มันก็เลยมองไม่ชัดเพราะว่าไม่ได้ลอกสติ๊กเกอร์ออก นะครับ แก้มซ้ายขวาเดิมๆนะครับ เดิมสนิทนะครับคันนี้ต้องบอกว่าสวย สวยจับใจเลยนะครับ ปี 2016 นะครับ ราคา 499 นะครับ คันนี้นะ Isuzu Dmax Hi-lander นะครับ เป็นตัว Space Cab นะครับ 1.9Z เป็นรถใช้งาน 100% นะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนนะครับ 499 อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะครับ ผมใครสนใจคันนี้ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ กับผมเลยนะครับ เนสเพชรยนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตรถสวยคันต่อไปเป็นคันไหนนะครับ ผมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ